สวัสดีค่ะพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling แล้วก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับพระพรด้วยกันนะคะวันนี้พระคำให้ชีวิตเป็นของวันเสาร์ที่3กรกฎาคม 2021 นะคะเป็นแบบหัวข้อแล้วก็หัวข้อของวันนี้ก็คือว่าความจริงที่สวยงาม10ประการที่พระเจ้าตรัสเกี่ยวกับคุณเขียนโดยคุณจินนี่ไมเออร์ส ความจริงที่สวยงาม10ประการที่พระเจ้าตรัสเกี่ยวกับคุณ ในพระธรรมเอเฟซัสเต็มไปด้วยความจริงเกี่ยวกับตัวตนของคุณในพระคริสต์ พระเจ้าทรงรู้จักคุณทั้งภายในแล้วก็ภายนอกในพระธรรมสดุดีบทที่139ข้อ1ถึงข้อ4บอกไว้นะคะ พระองค์ไม่ได้ถูกหลอกด้วยรูปลักษณ์ภายนอกพระองค์ไม่สามารถที่จะ โกหกได้นะค่ะสิ่งที่พระเจ้าตรัสเกี่ยวกับคุณในพระวจนะของพระองค์นั้นตรงไปตรงมา ข้อเท็จจริงที่ไว้ใจได้ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนมีการปลอบโยนแล้วก็ความเข้มแข็งใน การรู้ความจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลงว่าคุณเป็นใครในพระคริสต์ ประการแรก ฉันเป็นที่รัก แต่พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาพระองค์ทรงรักเราด้วยความรักอันใหญ่หลวงของพระองค์ถึงแม้ว่าเราเป็นคนตายเนื่องจากการละเมิดพระองค์ยัง ทรงทำให้มีชีวิตอยู่ร่วมกับพระคริสต์ พวกท่านได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อ4ถึงข้อ5ความรักที่พระเจ้ามีต่อคุณคือเหตุผลที่พระองค์ทรงช่วยคุณให้ได้รับความรอดแม้เมื่อคุณตายในบาปพระองค์ทรงรักคุณมากจนยอมเสียสละพระบุตรของพระองค์เพื่อช่วยชีวิตคนคุณอาจจะรู้สึกว่าถูกปฏิเสธแล้วก็ถูก ดูถูกเหยียดหยามแต่ความจริงก็คือคุณเป็นที่รักยิ่ง ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่3ข้อ17ขอถึงข้อ19บอกว่า ข้าพเจ้าทูลขอให้ท่านได้หยั่งรากและตั้งมั่นอยู่ในความรักให้ท่านสามารถเข้าร่วมกับธรรมิกชนทั้งหมด ถึงความกว้างความยาวความสูงและความลึก คือให้ซาบซึ้งในความรักของพระคริสต์ซึ่งเกินความรู้เพื่อพวกท่านจะได้รับความบริบูรณ์ของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม พระเจ้าไม่เพียงแต่ ยอมอดทนต่อคุณ <coughs> เช่นเดียวกับสมาชิกในครอบครัวที่คุณห่วงใย แต่คุณไม่ต้องการใช้เวลากับพวกเขามาก พระเจ้ารักคุณอย่างสุดซึ้งและหลงไหลแล้วก็ใกล้ชิด ความรักที่ทรงมีต่อคุณนั้นกว้างใหญ่จนแทบจะอธิบายไม่ได้ หรือยากที่จะเข้าใจ เสียด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเลียนแบบของพระเจ้าให้สมกับเป็นบุตรที่รัก และจงดำเนินชีวิตในความรักเช่นเดียวกับที่พระคริสต์ทรงรักเรา และประทานพระองค์เองเพื่อเราให้เป็นเครื่องถวายและเครื่องบูชาที่ทรงโปรดปรานแด่พระเจ้า เอเฟซัสบทที่ 5 ข้อ 1 ข้อ 2 นะคะ ประการที่ 2 ฉันเป็นผลงานชิ้นเอก เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำการดี ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้ว เพื่อให้เราดำเนินตาม เอเฟซัสบทที่ 2 ข้อ 10 คุณถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์ พระเจ้ามีงานที่ดีให้คุณทำ และพระองค์ทรงกำหนดคุณสำหรับงานนั้น การพยายามวัดตัวเราเองกับผู้คนที่อยู่รอบตัวเรา หรือภาพในสื่อเป็นสิ่งที่แย่มาก แต่การเปรียบเทียบแบบนั้นก็มักจะนำไปสู่ความท้อแท้ คุณไม่ได้ถูกสร้างมาให้เป็นเหมือนกับคนอื่นๆ ทั้งตัวจริงหรือว่าถูกแต้มสีสันนะ คุณถูกออกแบบมาอย่างมีเอกลักษณ์โดยพระผู้สร้าง น้ำตก สร้างดวงอาทิตย์ ผู้ทรงเป็นศิลปินที่มีพรสวรรค์เกินกว่าจะวาดสิ่งของสิ่งเดียวซ้ำกันแล้วซ้ำอีกนะคะ คุณอาจจะรู้สึกบกพร่อง แต่พระเจ้าทรงสร้างคุณในแบบที่พระองค์ต้องการให้คุณเป็น ในพระธรรมสดุดีบทที่ 139 ข้อ 13 14 กล่าวว่า เพราะพระองค์ทรงสร้างชิ้นส่วนภายในข้าพระองค์ พระองค์ทรงถักทอข้าพระองค์เข้าด้วยกันในครรภ์มารดา ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสร้างข้าพระองค์อย่างอัศจรรย์น่าครั่นคร้าม บรรดาพระราชกิจของพระองค์อัศจรรย์ ข้าพระองค์ทราบดี ประการที่ 3 นะคะ ฉันถูกเลือก พระเจ้าทรงเลือกเราตั้งแต่ก่อนทรงสร้างโลก เพื่อให้เราบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระองค์ เอเฟซัสบทที่ 1 ข้อ 4 ช่างคิดอะไรแบบนี้ ก่อนที่โลกจะก่อตัวขึ้น พระเจ้าได้เลือกคุณไว้แล้ว พระองค์ทรงรู้ว่าชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร พระองค์ทรงรู้ว่าคุณจะเป็นคนแบบไหน และพระองค์ทรงเลือกคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าถูกปฏิเสธหรือถูกมองข้าม แต่พระราชาแห่งจักรวาลได้ทรงเลือกคุณ ให้เป็นของพระองค์ ในพระธรรม1เปโตรบทที่2ข้อ9แต่พวกท่านเป็นพงศ์พันธุ์ที่ทรงเลือกสรร เป็นพวกปุโรหิตหลวง เป็นชนชาติบริสุทธิ์ เป็นประชากรอันเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้า เพื่อให้พวกท่านประกาศพระเกียรติคุณของพระองค์ ผู้ได้ทรงเรียกพวกท่านให้ออกมาจากความมืด เข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ ประการที่ 4 ฉันบริสุทธิ์ เอเฟซัสบทที่ 1 ข้อ 4 พระเจ้าทรงเลือกเราตั้งแต่ก่อนทรงสร้างโลกเพื่อให้เราบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระองค์ พระเจ้าไม่ได้เลือกคุณเพราะว่าพระองค์ทรงทอดพระเนตรผ่านกาลเวลา และเห็นว่าคุณจะบริสุทธิ์ คำว่าบริสุทธิ์หมายถึงสะอาด แยกออก อุทิศแด่พระเจ้า พระเจ้าทรงรู้ว่าคุณจะทำบาปและพัวพันกับสิ่งของทางโลก พระองค์ทรงเลือกคุณเพราะทรงรักคุณ และก็ต้องการทำให้คุณบริสุทธิ์ ในพระธรรมโคโลสีบทที่ 1 ข้อ 21-22 บอกว่า และเมื่อก่อนนี้พวกท่านถูกตัดขาดจากพระเจ้าและเป็นศัตรูในใจโดยการทำชั่วต่างๆ แต่บัดนี้พระเจ้าโปรดให้คืนดีกับพระองค์เองโดยความตายของพระกายที่เป็นเนื้อหนังของพระคริสต์เพื่อจะถวายพวกท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ไร้มลทินและปราศจากตำหนิเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ ในปัจจุบันวันนี้นะคุณเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว คุณอาจจะรู้สึกสิ้นหวังหรือรู้สึกธรรมดา แต่ในช่วงเวลานี้พระเจ้าประกาศว่าคุณบริสุทธิ์ปราศจากตำหนิ แล้วก็อุทิศถวายแด่พระเจ้า ในโคโลสีบทที่ 3 ข้อ 12 เพราะฉะนั้นในฐานะเป็นพวกที่พระเจ้าทรงเลือก พวกที่บริสุทธิ์ และพวกที่ทรงรัก จงสวมใจเมตตา ใจกรุณา ใจถ่อม ใจสุภาพอ่อนโยน ใจอดทน ประการที่ 5 ฉันได้รับการยกโทษ เอเฟซัสบทที่ 1 ข้อ 7 ในพระเยซูนั้นเราได้รับการไถ่โดยพระโลหิตของพระองค์ คือได้รับการยกโทษจากการละเมิดโดยพระคุณอันอุดมของพระเจ้า ในช่วง 33 ปีที่พระเยซูทรงอยู่ในโลก ทุกความคิดของพระเยซูไม่มีมลทิน ทุกคำที่พระองค์พูดเป็นความจริง การกระทำทุกอย่างของพระองค์ยุติธรรม แล้วก็แสดงความรัก สิ่งนี้ไม่น่าแปลก พระเยซูทรงดำเนินชีวิตอยู่บนแผ่นดินโลกอย่างที่พระองค์ทรงทำตลอดชั่วนิรันดร์ พระองค์ทรงบริสุทธิ์อยู่เสมอ และพระองค์ทรงเป็นอยู่อย่างนั้นเสมอ สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือพระองค์ทรงแลกเปลี่ยนความดีของพระองค์กับความบาปของคุณ และทนรับความตายที่คุณสมควรจะได้รับ พระผู้ปราศจากตำหนิใดๆทรงรับความอับอาย ทรงถูกทรมาน ทรงถูกประหารชีวิตอย่างเปิดเผยต่อสาธารณชนในฐานะฆาตกร ในพระธรรมโคโลสีบทที่2ข้อ 13ถึง15 บอกว่าท่านซึ่งตายแล้วเนื่องด้วยการละเมิดทั้งหลายพระเจ้าทรงทำให้พวกท่านมีชีวิตร่วมกับพระคริสต์และทรงให้อภัยการละเมิดทั้งหลายของเรา พระองค์ทรงฉีกเอกสารหนี้ที่มีคำสั่งต่างๆซึ่งต่อสู้และขัดขวางเราและทรงขจัดไปเสียโดยตรึงไว้ที่กางเขน พระองค์ทรงปลดพวกภูตผีที่ครอบครองและพวกภูตผีที่มีอำนาจพระองค์ทรงประจานพวกมันอย่างเปิดเผยและมีชัยชนะเหนือพวกมันโดยทางกางเขนนั้น พระเยซูทรงมีชัยชนะเหนืออำนาจของความบาปและความตาย เมื่อพระองค์ได้รับชัยชนะจากหลุมศพซาตานไม่มีสิทธิ์เรียกร้องใดๆจากคุณอีกต่อไป มันจะกล่าวหาคุณอย่างไม่ลดละ ทำให้คุณอับอายเพราะบาปและความล้มเหลวทั้งหมดของคุณเพื่อพยายามทำให้คุณหมดกำลังใจทำให้คุณเคลื่อนไหวไม่ได้ แต่มันไม่ใช่เจ้านายของคุณอีกต่อไปคุณไม่จำเป็นที่จะต้องฟังมัน จงฟังองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เที่ยงแท้แต่องค์เดียวและผู้ทรงพระชนอยู่ผู้ซึ่งกล่าวว่าพระเยซูได้ทรงชดใช้บาปเหล่านั้นทั้งหมดแล้วบาปทั้งหลายหมดไปแล้วและคุณอาจจะรู้สึกอับอายแล้วก็สกปรกแต่คุณได้รับการชำระล้างและสะอาดแล้วคืนดีกับพระเจ้าอย่างเต็มที่ ในเอเฟซัสบทที่5ข้อ25ขถึง27เหมือนพระคริสต์ทรงรักคริสตจักรและประทานพระองค์เองเพื่อคริสตจักรเพื่อจะทำให้คริสตจักรบริสุทธิ์โดยการชำระด้วยน้ำและพระวจนะเพื่อพระองค์จะได้คริสตจักรที่มีศักดิ์ศรีไม่มีด่างพร้อยริ้วรอยหรือมลทินใดๆเลยแต่บริสุทธิ์ปราศจากตำหนิ ประการที่6ฉันถูกสร้างใหม่ เอเฟซัสบทที่4ข้อ22ถึง24คือได้รับการสอนให้ทิ้งตัวเก่าของพวกท่านที่คู่กับการประพฤติแบบเดิมซึ่งถูกตัณหาล่อลวงทำให้พินาศไปและให้วิญญาณและจิตใจของพวกท่านได้รับการเปลี่ยนใหม่ และได้รับการสอนให้สวมสภาพใหม่ซึ่งได้รับการสร้างขึ้นตามแบบของพระเจ้าในความชอบธรรมและความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง เมื่อพระเยซูแลกคุณกับความบาปของคุณสิ่งที่คุณได้รับเพื่อแลกก็คือชีวิตที่ดีของพระองค์ตัวเก่าของคุณได้ถูกตรึงที่กางเขนแล้วตอนนี้คุณมีชีวิตใหม่ในพระคริสต์ ทิ้งผ้าคีริ้วสกปรกแห่งชีวิตเก่าของคุณและดำเนินในเสรีภาพและความชื่นชมยินดีและสวมความชอบธรรมของพระคริสต์คุณอาจจะรู้สึกหนักใจกับอดีตของคุณแต่ความจริงก็คือคุณได้รับกระดานชนวนที่สะอาด การเริ่มต้นใหม่ ใน2โครินธ์บทที่5ข้อ17นะหลายท่านท่องได้ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ร่วงไปนี่นะกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ประการที่ 7 ฉันได้รับการไถ่ เอเฟซัสบทที่ 1 ข้อ 7 ในพระเยซูนั้นเราได้รับการไถ่โดยพระโลหิตของพระองค์ คือได้รับการยกโทษจากการละเมิดโดยพระคุณอันอุดมของพระเจ้า คำภาษากรีกสำหรับการไถ่ถอนในที่นี้หมายถึงซื้อมาจากตลาดทาสแห่งบาป และปลดปล่อยให้เป็นอิสระโดยสิ้นเชิง ก่อนที่พระเยซูจะทรงช่วยคุณ คุณเคยเป็นทาสของมารซาตาน ถูกผูกมัดให้รับใช้ซาตานต่อไปโดยทำบาป แล้วก็ถูกผูกมัดให้ร่วมกับซาตานในหายนะนิรันดร์ของมัน พระคริสต์ทรงช่วยเราโดยจ่ายค่าไถ่เต็มจำนวน โซ่หนักหลุดจากข้อมือข้อเท้าแล้วก็คอของเรา และพระองค์ทรงนำเราจากที่ทำงานอันชื้นแฉะและมืดมิดของซาตานออกไปสู่แสงแดด อากาศบริสุทธิ์ คุณอาจจะรู้สึกติดกับในความกลัว หรือถูกผูกติดอยู่กับนิสัยบาปที่คุณดูเหมือนจะเอามันออกไปไม่ได้ แต่ความจริงก็คือพระเยซูคริสต์ได้ปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระแล้ว โคโลสีบทที่ 1 ข้อ 13 14 พระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นจากอำนาจของความมืด และทรงย้ายเราเข้ามาไว้ในอาณาจักรของพระบุตรที่รักของพระองค์ ในพระบุตรนั้นเราได้รับการไถ่คือการยกโทษจากบาปทั้งหลาย ประการที่ 8 ฉันมีค่ามากกว่าทองคำ เอเฟซัสบทที่ 1 ข้อ 7 ในพระเยซูนั้นเราได้รับการไถ่โดยพระโลหิตของพระองค์ คือได้รับการยกโทษจากการละเมิดโดยพระคุณอันอุดมของพระเจ้า ว่ากันว่าคุณสามารถบอกได้ว่าคุณมีค่าแค่ไหน จากราคาที่จ่ายสำหรับคุณ คุณถูกซื้อด้วยพระโลหิตพระบุตรของพระเจ้า เงินทอง อัญมณีทั้งหมดในโลกไม่สามารถจ่ายเป็นค่าไถ่บาปของคุณได้ เรามักจะมองที่ราคาของสิ่งของที่เราต้องการ แล้วก็เลือกนะที่จะไม่ซื้อใช่ไหมคะ เราตัดสินใจว่าเอ๊ะมันแพงเกินไป พระเยซูทรงทราบดีว่าพระองค์ต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ในการไถ่คุณ และพระองค์ทรงเลือกจ่ายราคานั้น คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่สำคัญ หรือว่ารู้สึกว่าไร้ค่า แต่พระเยซูทรงประกาศคุณค่าของคุณ เมื่อพระองค์จ่ายให้คุณด้วยพระโลหิตของพระองค์ ใน1เปโตรบทที่ 1 ข้อ 18 19 พวกท่านรู้ว่าพวกท่านได้รับการไถ่ออกจากการดำเนินชีวิตที่ไร้สาระ ซึ่งตกทอดมาจากบรรพบุรุษของพวกท่าน ไม่ใช่ไถ่ด้วยสิ่งที่เสื่อมสลายได้ เช่นเงินหรือทอง แต่ด้วยพระโลหิตล้ำค่าของพระคริสต์ ดังเลือดลูกแกะที่ไร้ตำหนิและไร้จุดด่างพร้อย ประการที่ 9 ฉันเป็นลูกของกษัตริย์ เอเฟซัสบทที่ 1 ข้อ 5 ถึงข้อ 6 พระองค์ทรงกำหนดเราไว้ล่วงหน้าด้วยความรักให้เป็นบุตรของพระองค์โดยทางพระเยซูคริสต์ตามความชอบพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์เพื่อเป็นที่ยกย่องพระคุณอันรุ่งโรจน์ของพระองค์ที่ทรงให้แก่เราเปล่าๆในพระเยซูที่พระองค์ทรงรัก พระเจ้าไม่ได้ช่วยคุณแล้วก็ส่งคุณไปตามทางของคุณ พระองค์ทรงนำคุณเข้าสู่ครอบครัวของพระองค์โดยรับคุณเป็นลูกของพระองค์เอง คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่มีใครรัก โดดเดี่ยวแต่คุณเป็นลูกที่มีค่าของกษัตริย์แห่งกษัตริย์ทั้งหลาย ใน1ยอห์นบทที่3ข้อ1บอกว่าลองคิดดูพระบิดาได้ประทานความรักแก่เราเพียงใดที่เราได้ชื่อว่าเป็นลูกของพระเจ้าและเราก็เป็นอย่างนั้นเหตุที่ชาวโลกไม่รู้จักเราก็เพราะเขาไม่รู้จักพระองค์ ประการที่10ฉันเป็นทายาทของพระเจ้า ในเอเฟซัสบทที่1ข้อ13 14บอกว่าในพระคริสต์ทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้นด้วยคือพวกท่านได้ยินสัจวาทะคือข่าวประเสริฐเรื่องความรอดของท่านและวางใจในพระองค์แล้วพวกท่านก็ได้รับการประทับตาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตามที่ทรงสัญญาไว้ พระวิญญาณนั้นเป็นมัดจำในการรับมรดกของเราจนกว่าคนของพระเจ้าจะได้รับการไถ่เพื่อเป็นการยกย่องพระเกียรติของพระองค์ เมื่อพระเจ้ารับคุณเป็นบุตรพระองค์ทรงให้สิทธิแก่คุณอย่างเต็มที่ในฐานะบุตรของพระองค์เป็นเรื่องที่น่าสงสัยแต่ว่าก็เป็นความจริงนะคะตอนนี้คุณเป็นพี่น้องแล้วก็เป็นทายาทร่วมกับพระเยซู พระเยซูพระบุตรของพระเจ้าเป็นทายาทของทุกสิ่ง ความอัศจรรย์ของมันก็คือว่ามรดกของคุณในฐานะลูกของพระเจ้าก็คือ ราชอาณาจักรของพระองค์และชีวิตนิรันดร์ที่จะเพลิดเพลินไปกับพระองค์ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่สำคัญอะไรแต่คุณเป็นทายาทของราชอาณาจักรของพระเจ้าและมีชีวิตนิรันดร์กับพระองค์ผู้ทรงรักคุณมากที่สุด และข้าพเจ้าเห็นฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่เพราะว่าฟ้าสวรรค์เดิมและแผ่นดินโลกเดิมนั้นหายไปแล้ว และข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังจากพระที่นั่งว่านี่แน่ที่ประทับของพระเจ้าอยู่กับมนุษย์แล้วและพระองค์จะประทับกับเขาทั้งหลายพระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยดจากตาของเขาทั้งหลายและความตายจะไม่มีอีกต่อไปความโศกเศร้าการร้องไห้และการเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไปเพราะยุคเดิมนั้นผ่านไปแล้ว แล้วพระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่งตรัสว่านี่แน่เราสร้างทุกสิ่งขึ้นใหม่เราเป็นอัลฟาและโอเมก้าเป็นปฐมและอวสานคนที่ชนะจะได้รับสิ่งเหล่านี้เป็นมรดกเราจะเป็นพระเจ้าของเขาและเขาจะเป็นบุตรของเรานะคะวิวรณ์บทที่21ข้อ1ถึงข้อ คุณเป็นใคร คุณเป็นผลงานชิ้นเอกของพระผู้สร้างจักรวาลที่พระองค์ทรงเลือกไว้ก่อนที่จะมีเวลา ก่อนที่ พระองค์จะทรงสร้างโลกนี้เพื่อทำให้บริสุทธิ์นั้นคุณมีคุณค่ามากสำหรับพระเยซูที่พระองค์สิ้นพระชนเพื่อจ่ายค่าไถ่และให้ชีวิตใหม่แก่คุณ คุณได้รับการอภัยและเป็นอิสระแล้ว คุณเป็นบุตรที่รักของพระผู้เป็นเจ้าและเป็นทายาทของราชอาณาจักรนิรันดร์ของพระองค์ วันนี้ที่ฉันมีคำถามนะคะสำหรับพระคำให้ชีวิตวันเสาร์ที่ 3 กรกฎาคม 2021 หัวข้อความจริงที่สวยงาม 10 ประการที่พระเจ้าตรัสเกี่ยวกับคุณ ประการแรก คุณอาจจะคิดว่าคุณไม่ใช่คนสลักสำคัญอะไร เพราะหน้าตาก็ไม่ได้หล่อหรือสวยขนาดเป็นพระเอกนางเอก พรสวรรค์หรือความสามารถต่างๆก็แสนจะธรรมดา ไม่ได้เก่งหรือเด่นทางด้านไหนเลย ยิ่งความสำเร็จก็ไม่ต้องพูดถึงนะ ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเลย ชีวิตเราอาจจะมีค่า อะไร มากมาย ชีวิตเราจะมีค่าอะไรมากมาย แต่จากการฟังบทความวันนี้ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามากขึ้นไหม เพราะอะไร คำถามที่2 ถามสมาชิกครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆของ คุณ พวกเขาคิดว่าคุณสมบัติที่ดีที่สุดของคุณคืออะไร เตือนตัวคุณทุกวันว่าคุณเป็นลูกขององค์พระผู้เป็นเจ้า ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความจริงของพระองค์ ที่พระเจ้าได้ตรัสไว้ยืนยันความมั่นใจให้กับเรา ให้เรารู้ว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่า เป็นคนที่พระเจ้ารัก เป็นคนที่พระเจ้าเรียกว่าเป็นบุตร เราขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าได้ทรงไถ่เราทั้งหลาย ให้ออกจากความบาปและความตาย ออกจากการเป็นทาสของมารซาตาน ให้เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรของพระเจ้า ขอบคุณพระองค์และสรรเสริญพระเจ้า ขอพระเจ้าช่วยเราให้พระวจนะของพระองค์ย้ำเตือนในชีวิตของเราเสมอ ให้เราตระหนักถึงคุณค่า ของชีวิตของเราว่าพระเจ้าทรงมองเห็น แล้วก็พระองค์ทรง รักเรามาก ขอบคุณพระองค์และสรรเสริญพระเจ้า เราทั้งหลายร่วมใจกันอธิษฐานสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ